สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ Hyundai H-100 ซึ่งในปีนี้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้น Hyundai H-100 เป็นรถกระบะขนาดเล็กที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและการขนส่งสินค้า ด้วยขนาดที่กระทัดรัดทำให้การขับขี่ในพื้นที่แคบหรือการจอดรถเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้การออกแบบภายนอกยังคงความทันสมัยและเรียบง่าย สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพของผู้ใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ H-100 ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มีพื้นที่กว้างขวางเบาะนั่งสบายและมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน เช่นที่เก็บของที่วางแก้วน้ำและระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านสมรรถนะ H-100 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.6 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 79 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 167 นิวตันเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ double wishbone และด้านหลังแบบแหนบทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคง สำหรับความปลอดภัย H-100 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ที่ช่วยป้องกันการล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงช่วยป้องกันการกระแทกและลดความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทย Hyundai H-100 รุ่นมาตรฐานมีราคาเริ่มต้นประมาณ 984,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถกระบะที่มีคุณภาพและสมรรถนะที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ Hyundai ยังมีการนำเสนอรุ่นพิเศษของ H-100 ในรูปแบบมอเตอร์โฮมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางและการผจญภัย โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นห้องครัวห้องนอนและห้องน้ำทำให้การเดินทางของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการเลือกซื้อรถควรพิจารณาจากการใช้งานและความต้องการของแต่ละบุคคล หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีความทนทาน ประหยัดน้ำมันและมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน Hyundai H-100 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดข้อมูลยานยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ